คือกล่องข้าวตั้งแต่มา กินเนี่ย
อ่า
โอเคยังครับ
โอเคแล้ว
โอเคครับ ก็วันนี้เรามา ที่เกาะเต่าอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้ก็วันที่เอ่อ
หนึ่ง
วันที่หนึ่ง ตุลานะครับ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับกำลังเดินทางไปขึ้นเรือนะครับ ที่ อ่า อะไรนะท่าเรือ อ่า ลำลมพญานะฮะท่าเรือลมพญาจังหวัด
ลมพยา
ชุมพร
ชุมพร
อ่า นี่ก็ครั้งที่สองแล้วนะฮะ ครั้งแรกนี่อ่า
มาเรื่องงานวันเกิด
เออใช่มางานวันเกิดลุงดำนะครับ
มา
ส่วนมางานนี้จะมาเรื่องอ่าเปิดคลินิกแพทย์แผนไทยนะฮะ ก็นั่นแหละครับ เดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศภายในเรือแล้วก็
ได้ครับ
อ่า ก่อนลงเรือกันนะครับ นะฮะ
โอเค
ด้านหน้า มาช่วยถือไหม อ่ะไปไปเก็บบรรยากาศด้านหน้า
ก็ดี หน้าไหนหน้านุเลยเหรอ อันนี้ก็ดีนะพ่อ เราซื้อมา ปล่อยแล้วนะ ไปครับ
ตามไปด้านหน้าพี่
ได้นะคะ อันนี้คุณแม่เพื่อนหยิบนะคะ กับพี่เอค่ะ
แต่เมื่อกี้ไม่ได้เยี่ยวเลย
นี่ไงนะห้องน้ำเรือใหญ่แบบนี้
โทษนะคะ
ทำไมอ่ะ
ตากล้อง
ต้องอะไรอ่ะ
ตากล้อง
โอ้ยเป็นอย่างตากล้องตากล้องให้มีวิญญาณหน่อยตากล้องอ่ะ
โอ้ย
เออไปดักหน้าดักหลัง
ขอ
ภาพเนี่ย
ขอโทษค่ะ ใบใบใบ
เออมึงไม่เป็นบ้างแล้วไป
มันไม่ได้มีค่าหรอกใบใบใบแบงค์มันน้อย
น้อง ใบแบงค์
เออมันก็เลย
เงินมันขาดกระเป๋ามันก็เลยเครียดใช่ไหม
เข้าเลยเว้ย
ใบใบบัวรั่ว
ใบบัวรั่ว
ใบบัวรั่วเยี่ยมมาก
ครับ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 
แข่งไหวไก่จะไม่ไก่ ไม่น่าจะเกิด
โอ้โหอาชีพใหม่เว้ย
ครับ ทีมงานของเรานะครับ เดินทางไปแล้วเรียบร้อย
มีแต่ผู้ป่วย
ครับ <laughs> อันนี้คือเจ๋งนะนี่พี่นุกนะคะตากล้อง
เออฉันยอมรับฉันผู้ป่วยเว้ย เออ
นี่คุณเจ๋งนะคะ
บ้าดีไม่ยอมรับตัวเอง
เออใช่
คนบ้าตอบคนบ้าตอบถามว่าบ้าไหมเราอ่ะ
ก็เราก็จะเตรียมตัวลงเรือกันนะคะ
ไปเดี๋ยวเขาเอาไปเองหรอก
ค่ะ มีพี่ปุ้ย พี่นก น้องพล น้าป๋อง เจ๋ง พี่อะไรนะ
เราเอาของจำเป็นไม่ได้กล้องอ่ะ หรือว่าจะเอาบ้อง
เอาลงให้ครับเหมือนเดิมครับแอบเอามาแอบด้านนี้ก่อนนะครับ
เฮ้ยมาแอบก่อน
แอบฝั่งนี้ก่อนนะครับ
แอบก่อน
ลองก่อนนะครับ
เอาเอารถแอบก่อนเอารถแอบก่อน เอาของวางไว้ที่นี่ เอาของวางไว้ ไม่ใช่ไม่ใช่เอาเอา
อันไหนที่เป็นของกินของเล็กๆติดตัวไปนะครับ ของที่แตกหักให้ติดตัวนะครับ
ไม่เป็นไรผมเลื่อนมาก่อนครับ ขอเลื่อน
โอเคลงไปเลยครับ
นี่ปวดเยี่ยวเลย
ห้องน้ำในเรือ
ไม่เลยไม่มีห้องน้ำเหรอ ใหญ่ใช่ไหม
ค่ะขณะนี้เราอยู่ เรากำลังจะไปเที่ยวรอบ Ko Tao กันนะคะ
นะฮะเราเช่าเช่า มอเตอร์ไซค์นะครับ วันละหนึ่งสองร้อยบาทนะครับ
หนึ่งวัน
หนึ่งวันนะครับน้ำมันเติมเองนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ มอเตอร์ไซค์รอบเกาะเต่า
เรามากับ
ด้านซ้ายนี่ถ้าถ้าถ้าส่องไปนี่ก็จะเห็นเป็นวิวทะเล
ใช่ร้านขายของสวยงามมาก อันนี้ก็จะเป็นรีสอร์ท ร้านขายของ สวยนะ แต่เมื่อคืนมีฟูลมูนเราไม่อยู่ <laughs> ไม่สบายคืนแรกป่วยอ่ะ มีเที่ยวเที่ยวนะ วันนี้เรามากันกับ พี่เอพี่อุ้ย พี่นก แล้วก็น้าตุ้ม เพื่อนน้าป๋อง แล้วก็เจ๋งแล้วก็อ้อมมากันหกคนนะวันนี้
สามคันนะครับ
ใช่ แต่ที่เหลือเขาก็ไปเที่ยวกัน ไปไปดำเออไปดำน้ำดูปะการังกันเราก็ไม่ได้ไป เรามาเที่ยวแบบนี้ดีกว่า ฝรั่งขับชนมาหนึ่งคน <laughs> ตั้งหนึ่งคนเนี่ยหล่อนะเนี่ย
รีสอร์ท
นี่ไงรีสอร์ทติดทะเลให้ดู นะครับ ว้าวสวยมาก
เป็นไงบ้างฮะบรรยากาศรอบเกาะ
สวยงามที่เขาบอกกลางคืนก็สวย
มีสระว่ายน้ำด้วย
ป้าไม่กำลังคิดว่าอุ้ยมีสระว่ายน้ำด้วยดูสิ รีสอร์ทเขาแต่เขาไม่ได้เปิดนะรีสอร์ทแถวนี้ปิดหมดอะ
เออปิดหมดเพราะว่า
ตอนโควิด
เอ่อ
สถานการณ์โควิด
สถานการณ์ แต่ตอนนี้เราแนะนำให้คนไทยนะฮะช่วงนี้มาเที่ยวกันได้นะครับเพราะว่าได้ส่วนลด
ใช่ใช่ราคาถูกด้วยนะเปอร์เซ็นต์ลดต้องสามสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หรือกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยแหละ
จริงๆตรงนี้ต้องคึกคักนะครับคึกคัก
ใช่ใช่ใช่อืมมีสระว่ายน้ำแล้วพวกนี้ตอนนี้ดูดิ
คนเดินจนแบบเป็นหนอน
บาร์เยอะแยะเลยแต่ว่าเขาปิดหมดเลยเนี่ย
ด้วยสถานการณ์
นี่ดูตรงนี้อ่ะตรงนี้ก็ปิด
เราต้องบอกว่าเป็นพิษของโควิดนะฮะ
อ่าทริปโควิดผลกระทบจากโควิด
อันนี้ไงชาวต่างชาติเจอแล้วเนี่ย
นี่ชาวต่างชาติหนึ่งคนอ่า นี่นะ อ่า เอาไงดีพวกเรา เอาไงครับ เอา กลับด้านกลับกลับกลับมา มูฟมูฟแล้วครับมูฟมูฟนะครับ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เฮ้ยขี่ข้างเลย
ดูของฟ้าไว้หนึ่งของฟ้าไว้
ย้อนกลับนะครับย้อนกลับทางเดิม
คัดก่อน
ตอนนี้เราก็มาถึงป้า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  อ่าเราก็มาถึง ทะเลแล้ว บรรยากาศ ยามเย็นพระอาทิตย์กำลังตกดินเลยนะ เจงมานี่หน่อย มาพูดพูด พูด
ฮะ
พูด
อ๋อ <laughs> ครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่ Ko Tao นะครับก็ หลังจากคุยกับลุงดำแล้วนะฮะช่วงเช้า ตอนนี้มารีแลกซ์นิดนึงนะฮะเดี๋ยวลุงดำจะมาทานข้าวด้วยในช่วง
เย็นมื้อเย็น
เย็นนี้นะฮะ สบายๆเดี๋ยวจะลงไปดูเล่นน้ำกันนะครับ
แก่ร้าน ดูทีวีเปล่าจะเปิดให้
นึกได้ช่องเดียวช่องวัน ช่องวันนึกได้ช่องเดียวเพราะดูบ่อย ที่นู่นไม่มี